โอ้
กูแบบ
นี่ค่ะเฟียดครับ เมื่อนี้มาพูเห็นน้องน้ำน้ำน้ำหอม
แขนงามก
โอ้ย ป้าบู ป้าบูก็มา นี่ แม่ลุงแอมก็มา
โอ้ยกินแบบ
ลูกเอาอาหารว่างมาลูกเอาจะม่วน
นี่น้องเอิญ
นี่จะคอเนี่ยเอาไหม คออยู่
เออ เอิญ ป้าบูเป็นผู้ดูแลแอร์น้อย รับหน้าที่ รับหน้าที่ดูแลแอร์น้อย ผู้ แอร์ใหญ่อยู่ผู้ก็ไอ้ปุ่นผู้
ำเดี๋ยวใช่ทำอยู่
เสียบดินก็ไอ้ปุ่นนี่ยายโทษกลับมาแล้วมั้งนี่ ยายโทษ เพื่อนหกจังหน่อยมีแต่ของลินเสียบ แค่เสียบเจ็บท้องนอนอยู่
ยิบแผลนั่งหลุดหนึ่งไม่ได้
ยายเสียบเป็นแม่โคมั้งนี่เราเรียกเป็นผู้ถ่ายทำ
ได้ไร อยู่เบื้องหลัง
ไม่มีต้องเห็นรูปนะเรียกเด้อ แล้วเห็นเสียงก็พอละ
ไม่ได้ไรเนี่ยไม่ได้ส่งข้าวมันข้าอยากหมอเอ้ย
งูกี่โพนใหญ่โอ้ยละ
ผูกแขนหลานหน่อยบอกที่หาชีวิตนี่ละ
ยายค่ะเนี่ยแม่เล่ไรก็ไม่ได้ส่งข้าวส่งข้าว มาเด้อแม่เล่ไรเด้อมาผู้เห็นน้องน้ำหอม
น้องน้ำหอม
แหละ
ไหนคุณยายเรไรอยู่ไหนลูก
นั่นคือ
คุณยายเรไร
ป้าโบรับ รับบทแม่เหลิง ป้าเหลิง โชว์ผมก่อนนะ ข้าวหอม อาย ตาเอ๋ ร่อนกินนมอิ่ม ร่อนเอ็ดอึ่งลึงอยู่
อะไรจะเรียกบิ๊ก
แซ่บจ้า ไปยิ้มหวานยิ้มหวานให้ปุ่นยิ้มหวานด้วยนะ ยิ้มหวานยิ้มเห็นฟัน ยิ้มปากกว้างอ้าปากอ่า แซ่บได้หมู่แซ่บ
เอาสวัสดีค่ะแม่ยายได้ไล่ก็ลูก
สวัสดีค่ะคุณยายเลไลก่อนสวัสดีค่ะอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
เนี่ยไอ้ปู่เนี่ยจะเลยจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะไอ้เก่งจังเลย นี่ไอ้ปูดมาลินนำแสบท่า นี่ยายโทษมาภูเห็นน้องน้ำหอม ยิ้มหวาน เออ นี่ยายโทษอาบน้ำมาแล้วหอมแต่เด้อ เอ้ผู้สาวเออเพิ่น ไหนไง ยิ้มหวานแน่ อ่ะยิ้มหวาน สวยแต่เด้อ เนี่ย จะหลายแนวแท้แม่
ครบแตกค่ะ
รุนแรงแฮง
เอาแม่ตัวสนิเนาะ
ไปไกลบ่ป่ะนี่
ไก่อยู่
ต้องใส่โคกไง ใหญ่เนี่ยจะเพื่อเหลือเลย ใส่โคกเตะละอันนึง แม่เข้าห้องเพิ่นนี่ต้มต้มเป็ดบ่
มีพะโล้เป็ด
พะโล้เป็ดนู่นนี่ นี่ซื้อมาแต่ตลาด มีพะโล้เป็ด ก็เผื่อว่า
อีย่ากลับมามื้อนี้ก็เด้ มึง
โอ้ยมันกิน
กินนม
โอ้ย เอาลูกร้อนเลยมือ
เออ นี่จ้ะ มีพวกเสียบ กับลูกแอม อีวงหนึง
กินยากินยา
มาเด้อครับมิสกี้แฟนคลับ
เจ็บเพื่อนพากันย่างเออย่างหมู
กินยาเด้อ
คุณยายแกงเฮ็ดเจอผักหวานอยู่ อยู่หนึ่ง พี่ปู่คมยังมี รับรถอยู่ ข้างนอก
มาเด้อแฟนแฟนคลับคนเดินมาเยี่ยมแล้วพ่อสีแสบพ่อแสบที่ย่างสเต็กสู้เด้อสเต็กอีสาน
ตรงเลือกบ่
หมักเองย่างเอง
ทีหนึ่งทีสองทีโล
ถ้ากินอีกรอบนึงยาย แกงเฮ็ดกับผักหวานอยู่ใส่ลอกนำ
จะอะไรดีครับ แต่ว่าเพื่อกี่มันห่อยแข็งบ่
มันเป็นแต่แซ่บทั้งเนื้อหมดแล้วเพิ่น
ผิวเหยื่อมันเปียกบ่
มันสุกไม่ทันใจ
เออยังก็เอาจานออกมา
เตามันน้อย
แต่ว่าว่าให้มันห่อยแข็งบ่
เก็บไว้ของกินในยกให้
ของมือมันเห็นเราดอกแต่มันหอด
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไปกันเด้อ นั่งก่อน
จุ้งจุ้ย
ช่วงผมมันนะริว
ตุ้ย ตุ้ย คุณหัวคนรับตับตุ้ยตุ้ยอยู่ตัวว่าโอ้ยคืออียาก็จะว่าขี้ไล่บ่
งา ฝาแฝด
คืออีหลาเนาะหุ่น
<laughs>
เขาจะได้ผัวคู่แล้วบ่
เพิ่น
อีหลาก็จะบ่ได้ไปขายของทุกอย่างจุ้งนี่จุ้งนี่คือเก่าบ่
งาเพิ่นอุ้ม
อืม พูดน่ะ พูดว่าละรับ
<laughs> อิ่มแล้วก็หลับ
พูดมื่นตาขึ้นพูดน่ะ พูด
มันจะลูกสูบอะ
โอ้
ฟีโน่อย่าเห่าเด้อฟีโน่นะ
อีพูดถึงนี่หัวตาจักกักกักเลย
อืม
อืม
ต้มไก่บ้านมันเนี่ยใช่จำถูกบ่
ยายแกงเห็ดเจอ ผักหวานกับลอกมัน
ไม่ว่ากินได้อยู่แล้วเนาะ
ริวก็ไม่รู้จักคือกันกินได้อยู่ดอก แกงเห็ดหาว เจอลอก โอ้ยฮ้อนฮ้อน
ไปไหมไปไหมไปสิ
อันนี้เนี่ยกินไม่รู้อ่อนจ้ะต้มไก่ต้มส้มไก่บ้านเสือขาอ่อน แต่แซ่บ กำลังเดือด หอมแม่ลูกอ่อนกินได้อยู่แล้วเนาะ กินลอกเนาะ โอ้ย เสือขาอ่อนนำ โอ้ยฟองลิ้นแซ่บเต็มเฮือนเลย
เฮ้ยอีเนี่ยเอาเอาข้องน้องกันไหนลูก
ไอ้ปันกับมายายทวด
มันเงี้ยบักลาเลย
ยายทวดทากินข้าวกับแกงเฮ็ดเนาะใส่ลอก
เออเนี่ยหาไกลหน่อย
กับต้มส้ม เนี่ยเยอะเข้าแหละ
ไม่อยากดอก
เยอะเข้าแหละ
ไอ้ปักปั้นของหลามาเด้อ
ทาจะน้อยเนาะแกงเฮ็ดอยู่
มันแล้วจะกิน
เออทากินหอมหมูเพิ่นมาพูดหลานเห็นผู้เห็นหลานน้อย
เอาไปเสี่ยงมาลูกเอาไปเสี่ยงเอาไปเสี่ยงมันเสียงดัง
<laughs>
มันบ่เป็นหมามันเป็นคน
ใช่ทวด อาบน้ำแล้ว ไอ้ปันก็มาเอาไก่น้อยที่น้ำแซ่บไปแล้ว
โอ้ยนี่นี่เพียงเนี่ยกับอะไรไม่หอดเนี่ย
เออ
พูดบ้านน้องมาเรียน
มาเรียกกับเอ้ยเอิญ
ยังไงมันเขากล่อง
ไอ้ปูมา
เดี๋ยว
นมเต็มโค้ดเลยพอหมด
แฟนครับว่าย้ายตึงสอง
เออ
มันสิ
ไอ้ปันกินเนาะ จ้า
ไอ้เงี้ยมันสิเห็น จะบีบ ที่ใดจะได้ยินนั่นได้ยิน ไอ้นกอ้ายสองตัวเลย
เพิ่นเฮ็ดอ่างยากับปูเพิ่นเพิ่นไปแล้วออกมาไหมลูก
คนฟ้อน ฟ้อนสวย เอาฟ้อน ฟ้อนสวยเอาลำเด้อ
โอ้ยน้องเลยลูก
ลำสวยลำสวย
ปันไดไก่ ไก่แสบ เอาไหม
ถ้าติดตัดคนมือไหนก็ไม่ได้ตัด
ห่อนใช่ไหม
ก็เลยก็ให้
งั้นครับลงมาอ้วนไปเด้อ
ดูแมงน้อยเอา
แย่งกันบอกแย่งกันบอกลูก
คุณยายมาซิมจาง
พี่น้ำแม่น้ำส้มเนี่ย
เพิ่น
เอาบอกเนี่ยไหน
เพิ่น
บ่เคยกินข้าวตะเวนตอนนี้ เคยกินข้าวกินน้ำ
ไอ้ปันญาติไก่ แสบแล้ว หันหลังเธอเลย
เราดูออกนี่ยังไม่หัน
ไอ้ปันต่อสู้กัน
ไปไป
ญาติไก่น้อยกัน
อ้าวเดี๋ยวมัน
ปั่นแต่ตัวหนึ่งแม่กันออกมาไหม
จ้าจ้าจ้า
มีสองตัวอยู่แต่พอดีเลยห้าตัวหกตัว
เสียบก็ไปปัน ปัน
จุ๊บอี
ไปลูกไปบัดนี้
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บอียก่อนเร็ว
พูดไปเนี่ย
ไปเร็ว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 
โอ้ยปั่นขับเลยก็เรียนมากเลยน่ะเพิ่นไปหาคน
หุ่น
พูดมันเอาไปคน โอ้ยไอ้เขาปั้นเป็นหมาเด้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซีบทีบ ไอ้ปันกัดเด้อ
อันมันหวงมันสูง
อ้าว
ๆจริงๆด้วย เขาเนี่ยมันดี น้องว่าลูก จับมือน้องลูกจับมือน้องเลย
จับมือจับเบาๆค่ะ
นั่งลงนั่งลง
เร็ว
จับน้องยื้อไปไม่เป็น
ลงใจน้องหรอกขาแข้งยังไง
เพื่อนเพื่อนจับมือน้อง
พวกนาง
มันสูงเกินไปไหม
ต้องตัวกันน้อยๆนึง
เฮ้ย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 เอ็ดดีๆมันละล้มดื้อน้อง
พูดน้ำสวย
ลงขา
เอานี่เอาไปใส่ถ้วยไม่ยังเขาบอกว่าเห็น
หลายเต็มหมอน
แก่ขา
เพื่อนเพื่อนพี่บอกนะเพื่อน
จะให้ก็ยังให้ไม่เห็นเอาไม่เห็นเอา อุ้ยน้องจริงน้ำได้ น้องยิ้มแหม่
เพื่อนเออจำท่าให้
ว้ายว้าย
จะได้ไปลูกกันมาเอา
เนี่ย งามือละ
เอื้อนไปพุ่นสมอง
โอ้ไอ้ปันญาตัว ทีบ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 
มา
นักเล เจอกัน มาเสียบเป็นเรียงปัน
มาเร็ว
ปั่นกับที่ไฟกันละ
ปวด
ปวด
ไปอยากลงเร็วๆที่
บายบายยากก่อนเร็ว
หนูว่ามันไหนเมื่อแม่ตัวเนี่ยกอดคอพอเมื่อบ้านยาเว้ย
บ่
หา
เพื่อนยังไงล่ะเมียจะบอกเพื่อน
ๆอย่าว่า
เออเมื่อวานเพิ่งมาหา
ไปแล้ว ย่ามือก่อนมือนี้ มีจับห่างมันเด้อมันกัดเด้อ
จุ๊บย่าก่อนเลยจุ๊บย่าย่ากลับ
ไปไปไปส่งย่าไปไป
ไปส่งไปส่งคุณย่าก่อนเร็วไปส่งย่าเลย
ทิปทิป
ไปจุ๊บคุณย่าก่อนเร็ว
ไปไปหาย่าก่อนไป ย่ามือปะได้อผู้ เอาขี่รถอีกแล้วนี่
มันมักแต่หนังเนี่ยหนังแห้ง
เป็นสกอยแล้วมัน
เมื่อกินหมูดีๆไม่มีมา
ทิปหันมาดูทิป
เดี๋ยวถ่ายถ่ายเนี่ยก่อน
มาแล้ว นี่เนี่ย ขี่เองก็เป็ดได้ ไปแล้ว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  ปวด เอาพาขี่จักรยานวันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว